กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อเนาะ เป็นแนวใดเนาะทุกคนช่วงนี้อากาศ ยังหนาวยังเย็นอยู่บ่เนาะทุกคน รักษาสุขภาพ กันแน่เด้อทุกคนเนาะอากาศช่วงนี้ก็เริ่มหนาวเย็นแล้วเนาะทุกคน โอเคทุกคนมื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งข่าวเป็นหยังกองทัพไทยถึงเสี่ยง จะถูกอ่ากองทัพสหรัฐขึ้นบัญชีดำเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งนำกันว่ามันจะเป็นหยังเนาะเป็นเพราะสาเหตุใดเนาะเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งนำกันทุกคน โอเค ไปเบิ่งคลิปกันเลยทุกคน
เสี่ยงที่จะถูกขึ้นบัญชีดำในการขายอาวุธใหม่ๆให้ในอนาคตซึ่งเหตุผลเนี่ยนะครับผมมันมาจากการกู้เรือหลวงสุโขทัยเอ๊ะแล้วการกู้เรือหลวงสุโขทัยมันเกี่ยวอะไรนะครับผมทำไมมันถึงมีความเสี่ยงที่ทำให้ไทยเนี่ยนะครับผมถูกติดบัญชีดำซึ่งต้องขอย้ำนะครับผมว่ามันเป็นแค่ความเสี่ยงให้ทางอเมริกาเนี่ยพิจารณาเฉยๆตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้โดนบัญชีดำแต่อย่างใดเพราะทางอเมริกาเนี่ยนะครับผมได้ทำการส่งเอกสารนะครับผมย้ำกองทัพเรือไทยนะครับผมเป็นครั้งที่สองถามถึงสถานการณ์ในการกู้ซากเรือหลวงสุโขทัยว่าจะใช้งานบริษัทไหนในการเก็บกู้ซากเรือลำดังกล่าวและบริษัทนั้นๆเนี่ยนะครับผ่านการรับรองจากทางสหรัฐอเมริกาไหมเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะเรือก็เรือของกองทัพไทยทำไมอเมริกาต้องห่วงด้วยนะครับผมว่าบริษัทไหนมาทำการกู้ซากเรือมันเป็นเพราะว่าเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะครับผมเป็นเรือที่ถูกต่อโดยบริษัทสัญชาติอเมริกันนั่นเนี่ยนะครับผมทำให้ทางอเมริกาเนี่ยมีความกังวลและห่วงนะครับผมในเรื่องราวนี้มากต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่ทำให้อเมริกาเนี่ยเป็นชาติมหาอำนาจทางการทหารเนี่ยนอกจากเรื่องเม็ดเงินที่เป็น budget ของกระทรวงกลาโหมที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วเนี่ยเทคโนโลยีของยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ถูกผลิตโดยบริษัทผลิตอาวุธชั้นนำของอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่อเมริกาเนี่ยห่วงมากๆเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะให้ใครไปก็ได้เพราะฉะนั้นประเทศที่นะครับผมใช้งานยุทโธปกรณ์ต่างๆของสหรัฐอเมริกายิ่งเป็นอะไรที่มีความละเอียดอ่อนมีความสำคัญอย่างพวกจรวดขีปนาวุธหรือเครื่องบินล้ำสมัยต่างๆจะต้องผ่านการคัดกรองนะครับผมและพิจารณาจากทางสหรัฐแล้วว่าเขาจะขายอาวุธชนิดนี้เนี่ยให้กับประเทศดังกล่าวเหล่านี้ดีหรือเปล่าซึ่งไทยของเราเองเนี่ยนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าประเทศไทยเราก็พึ่งพาอาวุธนะครับผมจากหลายสัญชาติหลายประเทศมากๆไม่ว่าจะมีทั้งรัสเซียจีนแต่หลักๆเนี่ยนะครับผมเราก็ยังคงใช้ยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยเนี่ยนะครับผมจากทางอเมริกาหรือประเทศนาโต้ยกตัวอย่างกองทัพอากาศเนี่ยเครื่องบินที่เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศเลยก็จะเป็นเครื่องตระกูล เอฟ สิบหก ซึ่งนั่นเนี่ยก็สื่อให้เห็นนะครับผมถึงความสัมพันธ์ที่ดีในระดับหนึ่งที่อเมริกาเนี่ยขายเครื่องบินเหล่านี้ให้ถึงแม้ว่าจะเป็นยุคหลายสิบปีก่อนก็ตามกรณีเดียวกันนะครับผมเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยเป็นเรือที่ถูกต่อโดยบริษัทต่อเรือทาโคม่าในเมืองทาโคม่ารัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกาซึ่งเรือหลวงสุโขทัยหรือ เอฟ เอส สี่ สี่สอง เนี่ยนะครับเป็นเรือชั้นคอร์เวตมีระวางขับน้ำอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ตันก็ไม่ได้หนักมากสักเท่าไหร่แต่มันก็มีนะครับผมระบบอาวุธและเทคโนโลยีสำคัญหลายอย่างที่ถึงแม้ว่ามีอายุหลักสิบปีเหมือนกันแต่ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยมากๆเพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยจึงเป็นกังวลกับเรื่องนี้นะครับผมที่พอเรือจมลงไปเนี่ยก็ต้องมีการกู้ถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นหน้าที่ของทางไทยแหละที่จะกู้ขึ้นมาเองแต่ประเด็นคือไอ้บริษัทที่จะทำการกู้เนี่ยมันต้องผ่านนะครับผมการรับรองของทางสหรัฐก่อนว่าเฮ้ยไอ้บริษัทนี้เนี่ยมันจะไม่กู้และเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยไปขายหรือไปมอบให้กับประเทศอื่นๆเพราะการกู้ซากยุทโธปกรณ์เนี่ยแหละครับผมเป็นช่วงที่ข้อมูลเนี่ยมีโอกาสรั่วไหลไปได้มากที่สุดยกตัวอย่างสมมุตินะครับผมเครื่องบินตกมาและถ้าสมมุติอเมริกาเนี่ยไม่ได้เป็นคนคุมไซต์ในการกู้ซากเครื่องบินดังกล่าวเนี่ยเทคโนโลยีบางส่วนเนี่ยนะครับผมอาจจะถูกถอดถูกนำไป reverse engineering โดยที่อ้างกับทางอเมริกาว่าอ๋อมันหายไปเฉยๆมันเสียหายมันอะไรก็ว่าไปไอ้แบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อเมริกาเนี่ยรับไม่ได้นะครับผมเขาจะไม่ยอมปล่อยให้เทคโนโลยีเขาหายไปเด็ดขาดด้วยเหตุนี้นะครับผมทางอเมริกาเนี่ยจึงทำการกระตุ้นไทยมาอีกครั้งนะครับผมว่าสรุปเนี่ยจะเอายังไงนะครับผมกับเรื่องการกู้ซากเรือสุโขทัยว่าตกลงได้บริษัทกู้หรือยังแล้วถ้าไอ้บริษัทที่มากู้เนี่ยมันคือบริษัทไหนมันเชื่อถือได้หรือเปล่ากับอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่อเมริกากังวลนอกจากการหวงความลับทางการทหารเนี่ยคือเขาอยากได้รายงานนะครับผมว่าทำไมเรือที่พวกเขาผลิตเนี่ยที่จัดว่าเป็นเรือที่มีคุณภาพสูงลำหนึ่งเนี่ยถึงได้จมลงไปง่ายๆแบบนั้นข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็มีความสำคัญต่อสหรัฐมากๆเพื่อที่จะเอามาแก้ไขจุดบกพร่องที่อาจจะมีอยู่ที่บนกระดาษเนี่ยอาจจะบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะแต่พอเอาไปใช้จริงๆเนี่ยมันกลับจมมันก็เหมือนเป็นการเทสของให้อเมริกานะครับอเมริกาจึงอยากรู้สาเหตุเพื่อจะได้เอาไปแก้ไขซึ่งทีนี้เนี่ยต้องถามนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยเนี่ยนะครับผมจำเป็นต้องฟังสหรัฐอเมริกาในเรื่องนี้ไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันอยู่ในข้อตกลง ที โอ อาร์ นะครับผมสำหรับการซื้อขายยุทโธปกรณ์อเมริกาเนี่ยนะครับผมมีสัญญาแบบนี้อยู่แล้วกับแทบจะทุกประเทศและคำถามที่ตามมาต่อก็คือถ้าไทยยังยืนยันนะครับผมจะกู้ซากเรือหรือปล่อยมันไปแบบนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยไทยก็ทำได้นะในการเอาบริษัทอะไรก็ได้มากู้ซากเรือหรือไม่กู้ด้วยซ้ำเนี่ยปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ผลที่ตามมาเนี่ยนะครับก็คืออเมริกาเนี่ยอาจจะมีมาตรการตอบโต้บางอย่างที่อาจจะกระทบนะครับผมทุกภาคส่วนไม่ใช่แค่กองทัพเรือแต่มันเหมือนเป็นเครดิตนะครับผมที่เฮ้ยถ้าเราไม่ทำตรงนี้เนี่ยนะครับผมเครดิตในการขอซื้ออาวุธใหม่ๆจากทางค่ายอเมริกาและพันธมิตรของอเมริกาที่อาวุธเหล่านั้นเนี่ยมีส่วนประกอบนะครับผมเป็นเทคโนโลยีจากบริษัทอเมริกันเนี่ยเครดิตเหล่านั้นเนี่ยอาจจะลดลงจนถึงขั้นถูกแบล็คลิสต์นะครับผมไม่ยอมขายให้อีกเลยซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับผมเหล่าที่อาจจะกระทบมากที่สุดเลยเนี่ยก็น่าจะหนีไม่พ้นทัพอากาศไทยของเราเพราะอย่างทัพบกหรือทัพเรือเนี่ยนะครับผมยังมีการผสมผสานใช้ยุทโธปกรณ์หลายอย่างจากทางจีนหรือประเทศอื่นๆอาจจะมีราคาที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบของทัพอากาศที่แทบจะทั้งฝูงบินของเราเนี่ยเป็นเครื่องบินจากค่ายนาโต้ หลักๆก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละ ถ้าเกิดเขาแบนนะครับผมไม่ยอมขายเครื่องบิน หรืออะไหล่เพื่อมาซ่อมแซมฝูง เอฟ สิบหก เนี่ยจะเป็นปัญหาในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ความเสี่ยงว่าเออมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้ ดูจาก case study ของประเทศอื่นๆนะครับผมที่เคยได้รับอาวุธของอเมริกาไปแล้วไม่ได้ทำตามข้อตกลง แต่ถ้าเกิดพูดกันถึงความสัมพันธ์โดยรวมของทัพไทยและสหรัฐเนี่ยเราก็ยังคงเป็นพันธมิตรที่ดีกันในระดับหนึ่งนะครับก็ต้องหวังว่าทางกองทัพไทยเนี่ยนะครับผมจะแก้ไขเรื่องราวดังกล่าวได้โดยเร็ว เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาในอนาคตนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวสั้นๆ ที่ฝากไว้เป็นข่าวด่วนนะครับผมว่าทำไมนะครับผมกองทัพไทยของเราเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะติด แบล็คลิสต์ ของทางสหรัฐอเมริกาในการซื้อขายอาวุธก็เป็นได้
โอเคเนาะทุกคนนี่ก็เป็นอ่า ความเสี่ยงเนาะทุกคน เป็นความเสี่ยงที่ว่ากองทัพไทยอาจจะถูกอ่า กองทัพสหรัฐนี่แบล็คลิสต์เนาะหรือว่า ขึ้นบัญชีดำเนาะทุกคนเนาะมันเป็นความเสี่ยงซื่อๆเนาะทุกคนยังบ่ทันได้ขึ้นบัญชีดำแต่อย่างใดเนาะทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยเด้อทุกคนโอเคไปแล้วบ๊ายบาย ขอบใจ